ครับสำหรับ High Volt Inverter ก็คืออ่า Inverter ที่แปลงไฟจากแผงโซลาร์เซลล์โดยตรงนะครับ โดยใช้แผงโซลาร์เซลล์ต่ออนุกรมกันนะครับ ให้ได้ไฟ ดี ซี ประมาณ สามร้อยยี่สิบ โวลต์ขึ้นนะครับ มาเข้าตรงจุดนี้นะครับ บวกแล้วก็ลบนะครับ เป็นแผงโซลาร์เซลล์ แล้วมันจะแปลงไฟออกมาเป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี นะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ อันนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ รุ่นนี้จะไม่ใช้ อี จี เอส นะครับ อ่า วันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ปี สองหนึ่ง นะครับ ออกแบบไว้นะครับ ตัวนี้ไม่ได้ใช้ อี จี เอส นะครับ ตัวนี้จะใช้ พิก นะครับนะฮะ นี่ครับ ตัวนี้จะใช้ พิก นะครับ เบอร์ หกแปดห้า นะครับ พิก เอฟ หกแปดห้า นะครับ จอแสดงผลก็เสียบเข้าไปตรงนี้นะครับ นะครับ อันนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เขียนปีที่แล้วนี่เองนะครับ แล้วก็ส่งเสริม C ตัวนี้นะครับนะเพราะว่าผมดูของต่างประเทศเนี่ยเขาใช้ C ตรงฟิลเตอร์ตัวนี้นะครับ สิบ ไมโครนะครับ เดิมเราใช้แค่ สี่จุดเจ็ด ไมโครเท่านั้นนะครับ ก็เลยต้องเสริมเข้าไป เป็น สี่จุดเจ็ด บวก สี่จุดเจ็ด ก็เกือบ สิบ ไมโครแล้วครับ นะครับ แล้วก็ใช้ feedback โดยใช้หม้อแปลงนะครับ หม้อแปลงเล็กๆนะครับ feedback เข้าไป นะครับ อันนี้ก็จะทดลองให้ดูนะครับว่า ผมได้เขียนซอฟต์แวร์ใหม่หมดแล้วนะครับ เพราะว่าเราเขียนซอฟต์แวร์ได้ ดีแล้วนะครับ ก็คือไม่มีรอยหยักที่จุดกึ่งกลางของ sine wave แล้วนะครับ sine wave ก็ smooth สวยมาก แล้วก็ soft start ก็สามารถที่จะ soft start ขึ้นมาเป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์แบบประมาณใช้เวลาประมาณ สาม วินาทีนะครับ ก็พร้อมที่จะใช้นะครับ สมมติเราสับ คัทเอาท์ แผงโซลาร์เซลล์ขึ้นนะครับ แล้วก็เปิดสวิตช์นะครับ ครับเปิดสวิตช์ก็ขึ้นแดดเสรีนะครับ ดูตรงนั้นนะครับ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าวินาทีก็พร้อมใช้แล้วนะครับนะตอนนี้พร้อมใช้แล้วนะครับ ก็ดู sine wave จะไม่มีรอยหยักแล้วนะครับ smooth นะครับ แล้วก็ ไฟ สองร้อยยี่สิบ ที่ออกมานะครับ ก็จะ นิ่งนะครับ ก็จะนิ่งนะครับนะฮะถ้าเราปรับไป สองร้อยยี่สิบ ก็ สองร้อยยี่สิบ เพราะว่าตอนนี้เราใช้แผงโซลาร์เซลล์อย่างเดียวนะครับ เพราะนั้นขึ้นลงนี่ก็อยู่ขึ้นอยู่กับแดดนะครับ แดดมากแดดน้อยนะครับนะฮะถ้าแดดแดดน้อยมันก็จะใช้เปอร์เซ็นต์ ของการ modulate เนี่ยสูงนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้แสดงว่าแดดพอมีนะครับ แต่ถ้าเป็นร้อยนี่ก็หมายความว่ามันหมดแล้วนะครับ ก็คือ ใช้จนหมดแล้วนะครับ amplitude ใช้เต็มที่เลยนะครับ สูงสุดแต่ตอนนี้ลดนะฮะลดลงก็แสดงว่าแผงโซลาร์เซลล์มีมากนะครับ นะฮะ ก็อุณหภูมินะครับ เรามีภาษาไทยนะครับคำว่าพร้อมนะครับ ถ้าขึ้นคำว่าพร้อมเมื่อไหร่ก็แสดงว่าใช้ได้นะครับผมลองปิดแล้วก็เปิดใหม่นะครับ ปิดนะครับ เปิดใหม่ นะครับ ขึ้นแดดเสรีวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ปี สองสอง นี่เขียนใหม่แล้วนะครับนะฮะมันก็จะ test นะครับอ่า นะครับ อ่าถ้าขึ้นคำว่าพร้อมนะครับก็แสดงว่าใช้ได้แล้วนะครับ นะฮะ อันนี้ นะครับ เพราะฉะนั้น ทุก ทุกอินเวอร์เตอร์ที่ผมออกแบบไว้นะครับ ที่เราเขียนโปรแกรมได้ไม่ค่อยดีนะครับ เราก็กลับมาปัดฝุ่นในช่วงโควิดเนี่ยครับ ขายขายไม่ค่อยออกนะครับ ขายไม่ไม่ได้ นะครับ ก็เลยเอามาเขียนโปรแกรมใหม่อัปเกรดตัวเองขึ้น เดี๋ยวหลังโควิดมาก็จะ นำจำหน่ายนะครับ ปีใหม่นี้อาจจะลดลดราคาลงนะครับ ลดราคาลง ชุด kit ชุดนี้นะครับ สามพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ก็อาจจะลดราคาลงเหลือแค่ สามพัน บาทนะครับ สามพัน บาท ปกติขาย สามพันห้าร้อย นะครับ สามพันห้าร้อย ชุด kit นะครับ ตอนนี้ก็จะขายปีใหม่ช่วงปีใหม่นี้อาจจะขาย ที่ สามพัน บาทนะครับ ซึ่งเราได้อัปเกรดนะฮะ sine wave ให้สวยๆนะครับนะครับ เอาไป ใช้กับพัดลมไม่มีคลางนะครับ แล้วก็เป็นวัตต์เต็มนะครับ เป็นวัตต์เต็มนะฮะ อย่าถือว่าเป็นวัตต์แบบที่เขาทำขายเลยครับ เพราะว่านั่นเขามีแต่ตัวเลขนะครับ แต่นี่วัตต์จริงๆ เปิดแอร์ได้เลยนะครับ เปิดแอร์ได้เลย นะครับ เปิดแอร์ก็ไม่เกินนะครับ ไม่เกิน หมื่นแปดพัน ดี ที ยู นะครับ ไม่เกิน หมื่นแปดพัน นะครับ แผง Solarcell ต้องเต็มด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ แผง Solarcell มีเท่าไหร่ก็จะผลิตได้เท่านั้นนะครับ สิบแผ่นของสามร้อยวัตต์ก็ได้ สามพัน วัตต์นะครับ เพราะฉะนั้นต้องคำนวณให้เป็นทีนี้ สามพัน วัตต์ก็หมายความว่า สามพัน วัตต์ต้องตั้งแต่ เก้าโมงนะครับเก้าโมงสิบโมงนะครับ จนถึงประมาณบ่ายสามบ่ายสี่นะครับ ที่จะได้ สามพัน วัตต์ไม่งั้นไม่ถึงนะครับ ต้องเฉลี่ยนิดนึงนะครับ แต่วัตต์มีมากไม่เป็นไรนะครับ ใส่ไว้เยอะๆนะครับ มันก็จะไปเฉลี่ย ตอนเช้าๆมันก็จะได้ ใช้ได้เต็มที่นะครับ อันนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก็ เสนอเอาไว้ว่าผมได้อัปเกรดขึ้นมาแล้วนะครับ ว่า ให้สัญญาณ sine wave อะไรต่างๆ เขียนใหม่หมดนะครับ ให้ smooth นะครับ ให้คงทนนะครับ ก็ สนใจก็เดี๋ยวค่อยติดต่อ ทาง เพจของแดดเสรีนะครับ